กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สรุปภาพรวมพื้นที่ที่ประสบภัยจากพายุปาบึกนะคะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 600,000 คนแล้วก็ทางนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวจะลงพื้นที่พรุ่งนี้นะคะจะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือส่วนคนการเมืองก็ลงพื้นที่เหมือนกันไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดถึงแม้ว่าพายุปาบึกจะอ่อนกำลังลงสลายตัวไปแล้วแต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงยังคงต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักในบางพื้นที่เพราะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังในที่ลุ่มต่ำได้จังหวัดที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างที่รับความเสียหายอะค่ะตอนนี้สั่งการให้แต่ละจังหวัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปติดตามสภาพความเป็นอยู่เร่งสำรวจความเสียหายฟื้นฟูซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างเยียวยาผู้ประสบภัยตามระเบียบของทางราชการเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ7
ครับ
มกราคมนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจะไปสำรวจพื้นที่แหลมตะลุมพุก แล้วก็ที่ริมแม่น้ำปากพนังจะไปพบปะจิตอาสาปล่อยแถวจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ Big Cleaning Day
ครับ
แล้วก็จะไปสามแยกเนินตาขำตรงจุดนี้จะมอบถุงยังชีพนะคะพบปะผู้ประสบภัย 2,000 คนไปตรวจระบบเตือนภัยของกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าและเดินทางไปตรวจสภาพความเสียหายที่แหลมตะลุมพุก คนการเมืองก็ลงพื้นที่กันเหมือนกันนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็จะไปเยี่ยมเยียนประชาชนที่นครศรีธรรมราชแต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้ค่ะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
ครับ
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็นำถุงยังชีพที่รวบรวมจากศูนย์รับบริจาคของพรรคเพื่อไทย30 เขตทั่วกรุงเทพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยจากพายุปาบึกไปที่ตำบลปากนครอำเภอเมืองไปเยี่ยมผู้ประสบภัยที่ศูนย์อพยพและศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติศูนย์อนามัย 11 คุณหญิงสุดารัตน์บอกกับประชาชนที่ไปรับฟังความเดือดร้อนในวันนี้นะคะก็บอกว่ารู้ข่าวกระทันหันแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะกลับไปประสานหน่วยงานราชการองค์กรต่างๆบุคคลที่มีความพร้อมก็จะระดมความช่วยเหลือแล้วก็จะลงกลับไปในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ต้องช่วยๆกันนะฮะ
ค่ะ
อันนี้มาคิดกันไม่ได้หรอกว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนอะไรยังไงนะตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกันหมดเพราะว่าคนเดือดร้อนเยอะนะครับในส่วนของรัฐบาลนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะจะมีการจัดรายการเพื่อรับการบริจาครับน้ำใจจากทุกภาคส่วนนะครับในการช่วยเหลือชาวใต้ที่ประสบอุทกภัยนะประสบปัญหาจากพายุใต้ปาบึกนะครับโดยนายกอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรีบอกว่า วันพรุ่งนี้ตอนค่ำนะครับรัฐบาลร่วมกับทุกภาคส่วนจะจัดรายการพิเศษชื่อรายการรวมน้ำใจไทยช่วยวาตภัยใต้นะฮะ นายกก็จะมาร่วมรายการด้วยเพื่อรับมอบเงินบริจาคด้วยตัวเองนะฮะเดี๋ยวท่านก็รอติดตามค่ำพรุ่งนี้กันแล้วกัน
ค่ะส่วนกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางรายงานสถานการณ์พายุปาบึกล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีพื้นที่ได้รับผลกระทบในภาพรวมทั้งหมดคือ18จังหวัด90อำเภอประชาชนได้รับผลกระทบ 690,000 คนโดยประมาณนะคะ มีผู้เสียชีวิต 3 รายค่ะ สูญหาย 1 ราย พื้นที่ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก มีน้ำท่วมขัง หลายพื้นที่ประชาชนกลับเข้าที่พัก ปิดศูนย์อพยพเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เหลือแค่นครศรีธรรมราชที่ยังมีผู้อพยพออกจากพื้นที่ประมาณสัก 5 อำเภอได้ ก็ใช้ศูนย์อพยพเป็นที่พักพิง 8 จุด 1,119 คนที่ยังอยู่ในศูนย์อพยพนะคะ
ครับ